แกรนด์โอเพนนิ่ง Jira Bangkok Flagship Store พร้อมเผยโฉม Neo Voyage Collection คุณแทนธนวัฒน์จิรรัตน์เศรษฐ์ Founder Creative Director และผู้ก่อตั้งแบรนด์ Jira Bangkok พร้อมด้วยคุณชายอนุรักษ์นักออกแบบ จัดงานเปิดตัว Jira Bangkok Flagship Store ที่พร้อมเสิร์ฟกระเป๋าหนังจระเข้คุณภาพที่รังสรรค์ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องหนัง ที่ตอบโจทย์ในทุกๆไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนปรารถนา ณ บริเวณชั้นสองเกสรวิลเลจ โดยมีเหล่าคนดังในแวดวงสังคม บรรดาแฟนคลับตัวยงของกระเป๋าหนังจระเข้สุด luxury แบรนด์ Jira Bangkok มาร่วมยลโฉมคอลเลกชัน Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม กันอย่างคับคั่งค่ะสำหรับแรงบันดาลใจหลักในการรังสรรค์ Jira Bangkok Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม คอลเลกชัน Neo Voyage เป็นการนำเรื่องของความชื่นชอบ และความหลงใหลที่ผสานกันในความคิดมาตีความใหม่ โดยต้องการให้ความรู้สึกสูงค่าของงานศิลปะ ให้เป็นความล้ำค่าที่ถ่ายทอดออกมาผ่านงาน ฝีมือการตัดเย็บสุดปราณีตบนกระเป๋าหนังจระเข้สีหิมาลายา ให้ความรู้สึกพิเศษดังประติมากรรมหินอ่อน โครงสร้างของกระเป๋าที่ประกอบด้วยเส้นเลขาคณิตแบบสมมาตร สื่อถึงความก้าวหน้าทางสถาปัตยกรรม และแนวคิดด้านต่างๆ ให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ พบกับ Jira Bangkok Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม Collection Neo Voyage และ Jira Bangkok Flagship Store ได้แล้ววันนี้ บริเวณชั้นสองเกสรวิลเลจค่ะ
ครับก็แบรนด์ Jira Bangkok เนี่ยเปิดจากคือเราแบบชอบในการใช้กระเป๋า exotic แล้ว exotic จริงๆที่มันดีจริงๆในประเทศไทยเนี่ยเราหาค่อนข้างยากแล้วราคามันจับต้องได้ค่อนข้างยากอะครับอันนี้คือที่มาที่ไปคืออยากจะเปิดแบรนด์เนี้ยคือช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยซึ่งช่างไทยเองเราอะมันมีฝีมือดีๆเยอะมากเราก็อยากให้แบบช่างไทยเราเองอะมีสภาพการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็อยากยกระดับแบรนด์ของประเทศไทยเนี่ยให้ขึ้นมาสู่สากลโลกให้ได้นั่นเองครับที่มาแต่ที่มาจริงๆคือผลิตแล้วลองถือเองเล่นๆแล้วไปแจกลูกค้าลูกค้าชอบขอซื้อไปเรื่อยๆจนมามี store ทุกวันนี้ครับ <laughs>
ความพิเศษของแบรนด์เรา
พิเศษของแบรนด์เราเราใช้ท้องจระเข้ในการผลิตถึงสามตัวต่อหนึ่งใบแล้วก็การตัดเย็บเนี่ยจะเป็นช่างคนเดียวเท่านั้นในการตัดเย็บแล้วก็ซับทุกอย่างข้างในเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดหนังวัวเนี่ยเราจะต้องนำเข้าแล้วก็ตัวซิปหรืออะไรเองเนี่ยจะใช้เทคนิคในการประกบที่พิเศษจริงๆแล้วก็มีการเขาเรียกว่ารับประกันตลอดอายุการใช้งาน ครับ
แต่ละคอแต่ละคอลเลกชันที่จะออกมาเนี่ยคือลำบากไหมคะกว่าจะออกมาได้
โอ้โฮ ยากมากเพราะว่าเราต้อง follow สีสีของแฟชั่นแต่ละเทรนด์จากที่เขาจะมีการกำหนดสีของแต่ละช่วง season ใช่ไหมครับ เรากำหนดมาปุ๊บเราก็ต้องเอามาเลือกอีกว่าสีอันเนี้ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนเหมาะกับกลุ่มอะไรแบบไหนเพราะฉะนั้นเราก็เลยยากมากแล้วก็การเลือกสเกลจระเข้แต่ละตัวเนี่ยคือค่อนข้างยากเพราะว่าใช้ถึงสามตัวต้องเลือกอะไรที่เหมาะและเหมือนกันในหนึ่งใบ
ค่ะความพิเศษของแบรนด์นี้มีอะไรบ้างคะ
ความพิเศษจริงๆก็คือเป็นแบรนด์ที่เน้นคุณภาพ แล้วก็ราคาจับต้องได้แล้วก็มีลูกเล่นในตัวเองคือสีจะมีทุกคอลเลกชันใหม่ๆแล้วก็ประโยชน์ในการใช้สอยของเขาเนี่ยคือใช้สอยได้จริงใส่ของได้จริง แล้วก็ใช้งานได้จริง ครับ
เห็นบอกว่ามีกระเป๋ามากกว่าหกคอลเลกชันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอให้พูดได้ ทั้งหกคอลเลกชันเลยค่ะ
คือหกคอลเลกชันเนี้ยเราจะมีจริงๆ inspiration ของแบรนด์เนี้ย
อืม
เรามีพรีเซนเตอร์เป็นน้องบีชอง <laughs> ที่อยู่ตรงนั้นก็คือเราเอาชื่อน้องบีชองที่เป็นลูกเนี่ยแต่ละรุ่นเลยเช่นรุ่นเดซี่รุ่นเอเวอเรสต์เรซฮอนรุ่นอเล็กซ์ แล้วก็รุ่นเออแอลลี่ก็จะเป็นชื่อของน้องน้องบีชองแต่ละรุ่น แล้วเราก็จะมีตัวห้อยกระเป๋าเป็นตัวบีชองเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูครับเป็นตัวบีชอง
อืม
อืม
ค่ะอยากให้ฝากแบรนด์ของเราหน่อยค่ะ
ก็ฝากแบรนด์คนไทยกันเองแล้วก็ให้กับคนไทยด้วยกันไม่ใช่จะอุดหนุนที่ผมนะถ้าคือถ้าเกิดยอดขายดีเนี่ยก็จะช่วยช่างช่วยโรงงานจระเข้ช่วยทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นฝากแบรนด์นี้ไว้ด้วยครับ
ค่ะอื่นๆอะไรอย่าง
อนาคตเนี่ยแผนแผนงานของเราในปีหน้าเนี่ยเราเตรียมตัวจะขยายสาขาเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าแต่ละที่แล้วก็จะมี trunk show ที่สิงคโปร์แล้วก็ trunk show ที่ดูไบ แบรนด์นี้จะไปสู่สากลโลกแล้วจะบอกว่าเราจะพยายามผนึกราคากระเป๋าไว้ เราจะไม่มีการลดราคา สี่สิบ ห้าสิบ เราจะมีการลดแค่มากสุดแค่ตาม range การ spending ของเราและที่สำคัญคือราคากระเป๋าจะขึ้นตามเงินเฟ้อ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปี
ค่ะนอกจากกระเป๋าแล้วยังจะมีแบบ
ใช่
อะไรอื่นๆไหมคะอย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
อนาคตอาจจะมีเสื้อผ้าแต่ว่ายังไม่รับปากครับเพราะว่าเราจะเน้นว่าออกมาแล้วใช้งานได้จริงเราก็สวย
อืม
ครับ